สวัสดีครับ มาพบกับ channel นะครับ PEENHUTT THE SKY นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกมโปเกมอน โก กันนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเล่นบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะช้านิดนึง มาแล้วครับ ก็ไม่ได้เข้าเล่นหลายวันแล้วนะครับ กับเกมโปเกมอน โก นะครับ รอโหลดกัน ที่เราจะใช้ น้ำหอมเสน่ห์นะครับ เพื่อเรียกโปเกมอนโกมาครับ คือตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่บ้านช่วยชาตินะครับ ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ ก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ก็ไม่รู้มันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ เรามาโหลดแมปแป๊บหนึ่ง ก็มีคนส่งมาให้ครับ ขอบคุณกับไต้ฝุ่นแม็กนะครับ ที่ส่งของมานะครับ เราต้องขอบคุณมากเพราะว่าเราไม่ค่อย ได้ออกไปหมุน เสาที่ไหนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับของก่อน โอ้ อันนี้บัดดี้เราเป็นคนหามานะครับ โอ้ยขอบคุณมากนะครับ ก็มีโปเกมอนมาตัวหนึ่งครับ ไม่นะครับ โอ้ ซี พี พันห้า เราขอใช้ลูกเต๋าอันนี้เนาะ เอากันธาตุครับ โอ้ยังขีดแดงอยู่เลย ต้องเป็นอันนี้แล้วมั้ง ก็ยังแดงแสดงว่าจับยากอยู่นะครับ เราใช้มือหมุนนะครับ ไกล ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แล้วก็ฟุกครับ โอ้ my god ได้ด้วยนะครับ โคตรฟุก แล้วก็มีตัวธาตุไฟ ตัวนี้ไม่รู้เรามีหรือยังนะ แต่ค่อนข้างจะจับยากนิดนึงนะครับ เพราะตอนนั้นผมเคยจับอยู่ ซี พี ต่ำๆแต่ว่า อ่า เบาๆไป จัดไปยังให้เสีย อย่าหลุดนะครับ อย่าหลุด อย่าหลุด เอ้ย อย่า เยี่ยม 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 เราเอาตัวล่อไว้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ ไอเทม นี่ incense น้ำหอม incense นะครับ ล่อมาสักสามสิบวินะครับ เอ้ย สามสิบนาทีนะครับ นี่ เอ้ย โอ้ มันเพิ่มให้เป็นชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนมา งั้นจับตัวนี้ไปก่อน อันนี้ไม่น่าจับยาก โอ้ย สีแดงด้วย สีแดงจับยากแต่ลองดูนะครับ ไม่น่าได้ครับ หยุด อ้อยยอยยอยยอยเอา หลุดแน่นอนครับ หยุดแบบนี้ นั่น แล้วก็หนีไปด้วย เอาไม่หนี ใช้นิ้วเขี่ยเขี่ยแล้วก็หมุนนะครับ ขอสามครั้ง อย่าหลุด อย่าหลุด โอ้โห ไม่ก็ ก็ทุกคนก็ไปโหลดมาเล่นได้นะครับ คือตอนนี้ มันก็ผ่านไปประมาณห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปป้อน โอเค ใช่ป่ะ โอเคนะครับ ก็ลูบคางไปนะครับ นี่ครับ ให้หัวมันหมุน อ่า ยัง ยังเหรอ มาเราถ่ายรูปไปก่อน นี่ ได้ยัง อ๋อ ได้แล้วนะครับ หัวใจก็จะขึ้นขึ้นมานะครับ บัดดี้เราก็จะปิด นะครับ เมื่อกี้รูปที่เราถ่าย ตอนนี้อะไรไม่รู้จะเกิดก็ยังไม่เกิดครับ เจ้าหนู เจ้าหนูและตาต้า จับแล้วเล่นด้วยกัน โอ้กระโดดด้วย <laughs> โคตรกาก หมายถึงเรานะครับ นี่กระโดดไปไหน โอ้หลุดด้วย โคตรเก่งเลย ก็มอง ปังเงง ก็ไปโหลดมาเล่นก็ได้นะครับ กับเกม โปเกมอน โก นะครับ แต่ไม่ได้ละ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ